สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงค่ะ สวนยางย่าหนิงนะคะนี่นะคะ ตอนนี้กรีดยางเสร็จแล้วก็นั่งพักนะคะ วันนี้ไม่ได้กรีดกลางคืนค่ะ สวนนี้กรีดกลางวัน เพราะ อากาศครึ้มเรากรีดกลางวันได้นะคะ ถ้าอากาศร้อนเราก็กรีดตอนกลางคืนนะคะ กลางคืนก็กรีดกลางวันก็กรีดนะคะ นี่ค่ะ สวนน้อยนี้ยางร้อยกว่าต้นค่ะ ก็กรีดกลางวันค่ะ เราจะไปดู มุมสวนยางย่าหนิงนะคะ สวยมากมากนะคะ เดี๋ยวย่าจะพาไปเลาะชมนะคะ มีวิวด้วยนะคะ วิวฝั่งนู้นเห็นไหมคะ จะเป็นภูเขานะคะ ข้ามไปทางนู้นก็เป็นบ้านมะนาวนะคะ เห็นไหมคะ บ้านกกตูมบ้านมะนาวและบ้านกกอกนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะอยู่คนละฝั่งกับภูเขานะคะ ดูสิคะ สวยไหมภูเขาบ้านเรา เขียวขจีเลยสวยนะคะ ดูยางหญ้านี่ค่ะ กำลังจุดติ้งติ้งเลยค่ะ เริ่มจะได้เยอะแล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงหญ้าก็หยอดน้ำกรดแล้วค่ะ รอให้น้ำยาง ออกหนึ่งชั่วโมงนะคะนี่ค่ะ จะหยดอยู่อย่างนี้แล้วค่ะหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้เยอะนะคะ นี่นะคะ วิวนะคะ วิวข้างสวนยางหญ้านะคะ เดินมาดูฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้เป็นหินใหญ่นะคะ บนหินใหญ่นะคะน่าเล่นมากเลยนะคะ ย่าว่าย่าจะไปตั้งหอชมวิวที่บน หินก้อนใหญ่นี้นะคะ ข้างหลังหินก้อนใหญ่จะเป็นที่ราบนะคะ ค่ะสวยๆนะคะ ดูค่ะดอกไม้ก็สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆย่ายังไม่รู้เลยว่าดอกอะไรนี่ยังนึกไม่ออกนะคะ ว่าดอกไม้อะไรนะ ชื่อดอกไม้ว่าอะไรนะ ยังนึกไม่ออกเลยนะคะ นี่นึกไม่ออกเลยว่าชื่อดอกไม้อะไร ดอกไม้ธรรมชาตินะคะ เรามาชมดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมคะ สวยนะคะ เป็นดอกไม้เป็นต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ดูสิคะ ใบก็มนหนานะคะ นี่ค่ะ อืม เรียกว่าต้นอะไรเนาะสวยจังนะคะ นี่คือต้นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ก็ออกธรรมชาติเหมือนกันนะคะ รากของ ก็จะลงมาแบบนี้นะคะ รากของต้นไม้นี้นะคะ นี่นะคะ ใบสวยนะคะ มีหิน ก็มีหินใหญ่นี่แหละค่ะ ข้างล่างเป็นถ้ำนะคะ พอหลบฝนนะคะ บางทีมีลมมีฝนมานะคะ ช่วงนั้นฝนลมมานะคะ ย่าก็มาหลบฝนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าปลูกพริกจังเลยเนาะ เดี๋ยวย่าจะเอาพริกมาปลูกนะคะ หน่อไม้ไร่เยอะเยอะค่ะ ตอนนี้หน่อไม้ไร่ออกเยอะเลยนะคะ ดูต้นกอไหนกอไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้ไร่กัน จะแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงนะคะ ไปหาเห็ด อ่า เห็ด เห็ดหนวดมาใส่ด้วยมันจะหอม นี่เราก็ทำอ่างน้ำไว้ ทำอ่างน้ำไว้ ไม่มีอะไรมาอยู่เหรอ นี่ที่หลบฝนนะคะ วันนั้นเราติดอยู่ตรงนี้นะคะ ติดอยู่ที่นี่นะคะ พอฝนตกนะคะ เราก็จะมาหลบกันอยู่ที่นี่นะคะ ที่หลบฝน ลมด้วย ลมฟ้าเราไม่กลัวนะคะ เพราะเราจะหลบอยู่ตรงนี้นะคะ เดินหาหน่อไม้ดูก่อน มีหน่อไม้มีเห็ดไหม แถวนี้จะเป็นกระปูคายนะคะ กระปูภูเขาค่ะ ปูภูเขาจะอยู่แถวนี้นะคะ พอมีน้ำเยอะนะคะ ปูภูเขาก็จะมาอยู่แถว ร่องนี้นะคะ นี่ค่ะ แถวนี้ค่ะ ปูภูเขาอยู่ค่ะ ย่ากรีดยางเสร็จแล้วย่าก็รอหยอดน้ำกรดก็เลยมาเลาะดูนะคะ เลาะดูแถวนี้นะคะ มาดูเลาะดูแถวข้าง อ่า ข้างไร่นะคะ โอ้ มีมะขอด้วยนะ นี่มะขอนะคะ อือหือ โอ้ ต้นมะขอเหรอนี่ อ๋อ ต้นมะขอนะคะ เอ๊ะ ต้นก็ ต้นไม้ต้นนี้สวยสวยเนาะ อืม สวยค่ะ ต้นนี้สวยมาก นี่ค่ะ มีต้นมะขอด้วยนะคะ แล้วหน่อไม้ล่ะ หาดูหน่อไม้ก่อน อืม อืม มะขอต้นนี้ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ จะออกรสมีรสหวานๆหน่อยนะคะ พอดีกินเลย ต้นอื่นเปรี้ยวมากนะนี่ โอ้นู่นหน่อไม้ เราจะมาหาหน่อไม้ยอดขาวๆ แกงดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งทางนู้นก่อน โอ้ยฝั่งทางนี้ไปไม่ได้ อ่า เราจะมาดูฝั่งทางนู้นนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มีต้นมะค้อด้วย เดี๋ยวจะเก็บมะค้อไปทำกินก่อน มะค้อต้นนี้มันไม่เปรี้ยวมาก ก็ออกรสจะพอดีนะคะ บางต้นเปรี้ยวจัดมากนะคะ นี่ค่ะคือที่หลบฝนนะคะ สวนยางหญ้านะคะ เป็นบรรยากาศดีๆนะคะ เป็นวิวสวยด้วยนะคะ อ่า เพราะอยู่บนเขาเรียกว่าภูกระปาดนะคะ ที่สวนยางหญ้านะคะ ถ้าบอกว่าภูกระปาดเขารู้หมดนะคะ ตอนนั้นนะคะ ก็พากันมา ปลูกยางก็พากันมาพักที่นี่นะคะ มาพักมากินข้าวกันอยู่ที่นี่นะคะ ทำงานกันอยู่ที่นี่นะคะ โอ้ยปีนขึ้นมานี่ก็เหนื่อยเร็วจังนะย่านะ นี่นะคะ โอ้หน่อไม้ไล่ยาวเลย เยอะด้วย เห็นไหมนี่ ยอดใหญ่ด้วย นี่ โอ้โห เยอะด้วย หน่อไม้ออกเยอะแล้ว นี่ค่ะ สมบูรณ์มากตรงนี้ นี่หน่อกำลังจะขึ้น เก็บหน่อไม้ไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปต้มนู้น โอ้โห เยอะเลยหน่อไม้แถวนี้ ขึ้นเร็วมาก เราไม่ได้ค่อยมาตรงนี้ ถ้าเราจะขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปหลัง วันนั้นย่าทำไม้นะคะ ขึ้นนี่ ขึ้นไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้บันไดขึ้นนะคะ ขึ้นไปหลังนี้นะคะ จะดูวิวสวยงามเลยแล้วค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ